สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Out of Nowhere ก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับซีรีส์เปิดประวัติ และสำหรับในวันนี้ผมจะขอยกเกมหนึ่งขึ้นมาพูด และผมก็เชื่อว่าคนดูหลายๆคนอาจจะผ่านตาเกมนี้มาบ้าง กับเกมที่มีชื่อว่า forewarned ถึงแม้ว่าเกมนี้จะออกมาสักพักแล้ว แต่ถ้าให้พูดกันตามตรง เกมมันก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักไปทั่วขนาดนั้น เกม forewarned นะครับ เป็นเกมแนวล่าขุมทรัพย์และหาสมบัติในสุสานของชาวอียิปต์โบราณ เป็นเกมที่สามารถเล่น co-op ได้ถึง สี่ คน และเรากลุ่มผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักโบราณคดีที่เข้ามาสำรวจพีระมิดหรือสถานที่ต่างๆ ที่พบการมีอยู่ของสุสานฟาโรห์ ถ้าพูดกันแบบหยาบๆเลยมันก็คือ Phasmophobia บัตรมัมมี่นั่นเอง แต่ไฮไลท์เด็ดของเกมเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่าเมดจาย ถ้าในเกม Phasmophobia เราต้องหาประเภทผี ในเกมนี้เราก็จะต้องหาประเภทของเมดจาย และเมดจายก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก คน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยกับคนแรก เนเครป The Shadow เมดจายตัวนี้มีลักษณะหัวล้านหลังค่อม มีฟันหน้ายาวแหลมคม จมูกแบบค้างคาวและไม่มีดวงตา พร้อมกับใส่ชุดที่ขาดรุ่งริ่งสีเทา และตัวของมันยังแบกฝาโลงศพติดตัวพร้อมกับโซ่ไว้ตลอดเวลา และลักษณะเด่นของเนเครปก็คือการวาร์ป และการรับรู้การมีตัวตนของผู้บุกรุก ถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกตา แต่เนเครปก็มีประสาทสัมผัสที่ไวต่อแสง ทำให้รู้ตำแหน่งของคนที่ใช้ไฟฉายหรือถือคบเพลิงได้ และถ้าหากมันรู้สึกว่าถูกจ้องมองโดยผู้เล่น มันก็จะรับรู้ได้ว่าใครที่จ้องมองมัน และจะพุ่งไปหาเหยื่อคนนั้นทันที และข้อสำคัญนั่นก็คือ ผู้เล่นไม่สามารถหลบเนเครปได้ ถ้าหากเราหลบอยู่ที่เดิมนานๆ มันก็จะหาเราเจอได้ เพราะฉะนั้นหนีได้ก็ควรหนี เดแคน เดอะลอส เป็นเมดจายที่มีรูปร่างสูง หน้าตาคล้ายกับสัตว์ประหลาด มีรูปร่างที่สุดแสนจะน่าเกลียด โดยลักษณะเด่นของดีแคนนั่นก็คือ เสียงเดินที่ดังมาก ทำให้หลายๆครั้งเรามักจะได้ยินเสียงฝีเท้าของมันก่อนเสมอ และดีแคนก็ตาบอดสนิท ทำให้ถึงแม้เราจะถือไฟฉาย มันก็จะมองไม่เห็นเรา แต่นั่นก็แลกมากับประสาทรับเสียงขั้นสูง ที่ถ้าหากผู้เล่นเผลอวิ่ง ดีแคนก็จะไล่ตามเสียงนั้นไปทันที แต่นั่นก็เป็นเหมือนดาบสองคม เพราะเราก็สามารถเอาวิทยุไปเปิดเพลงเพื่อล่อความสนใจของดีแคนได้ อไทมอน เดอะ อบอมิเนเบิล ตัวของมันมีรูปร่างสูง น่าเกลียด ตัวผอมจนเห็นกระดูก มีแขนห้าแขน มีดวงตาหลายดวงกระจายตามร่างกาย และตรงท้องก็เป็นปากขนาดใหญ่ เรียกได้ว่าเหมือนหลุดมาจากหนังเอเลี่ยนสักเรื่อง วิธีการรับมือเจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะไม่มีอะไรพิเศษ นอกจากการวิ่งหนีให้พ้นระยะการมองเห็นของมัน แต่ตัวของอไทมอนก็ยังมีความสามารถในการซัมมอนลูกน้องออกมาไล่ตามเราได้ ทำให้นอกจากจะต้องระวังตัวของมันแล้ว ก็ยังต้องคอยทำลายลูกน้องของมันด้วยการเผาด้วยคบเพลิงอีกด้วย แต่เมดจายตัวนี้ก็มีจุดอ่อน นั่นก็คือถ้าหากเราใช้ไฟฉายหรือกล้องถ่ายรูปยิงแฟลชไปที่ดวงตาของมัน จะทำให้อไทมอนนั้นสตันไปชั่วครู่ เปิดโอกาสให้เราวิ่งหนีได้ อูฟริส หรือโอฟิริส เดอะ ฟอร์ก็อตเทน เป็นบอสมีลักษณะตัวผอมสูง และมีลักษณะเด่นนั่นก็คือมันมีอยู่สามหัว สิ่งที่เลวร้ายที่สุดของบอสตัวนี้ก็คือมันปลอมตัวเป็นผู้เล่นได้ ใช่แล้วครับ คุณได้ยินไม่ผิด ถ้าคุณเห็นเพื่อนของคุณวิ่งอยู่ไกลๆ แล้วพอมันเข้าไปใกล้ๆคุณ มันกลับผิวปากใส่คุณ จังหวะนั้นให้คุณสับตีนแตกรีบหนีไปเลย เพราะนั่นมันคือโอฟิริสที่คอยแปลงร่างคอยหลอกล่อเหยื่อ แถมระยะการตรวจจับของมันก็ไกลมากๆ เพราะฉะนั้นส่วนมากมันจะไปหาคุณก่อนเสมอ ทำให้ถ้าคุณไม่ระวังแล้วล่ะก็ เทากอ The Terrorist เมดจายตัวนี้เป็นคนเดียวใน list ที่มีร่างกายล่องหน ผู้เล่นสามารถมองเห็นได้ผ่านกล้องถ่ายรูปหรือแท็บเล็ตเท่านั้น และถ้าหากเทากอเข้าถึงตัวได้ หน้าจอของผู้เล่นก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทา และสัญญาณวิทยุก็จะเริ่มขาดขาดหายหาย แต่สิ่งที่ทำได้นั่นก็คือการเปิดวิทยุเพลงหรือเปิดไมค์ในเกมตะโกนใส่มัน ลาทอส เดอะแดม มีลักษณะเป็นมัมมี่ ใช่ครับ แค่นั้นแหละ โดยจะมีพลังในการตะโกน ทำให้คบเพลิงในมือของผู้เล่นนั้นดับลง นั่นก็เพราะว่าเมดจายตัวนี้จะไม่สามารถทำร้ายคนที่มีคบเพลิงในมือได้ ทำให้เวลาเข้าใกล้จะตะโกนใส่ไฟในมือให้ดับก่อนถึงจะโจมตีผู้เล่น เรียกได้ว่าเป็นเมดจายที่ธรรมดาที่สุดในบรรดาคนอื่นๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้าหากมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ